เร็ว เร็ว ไปกระโดดเร็ว
เดี๋ยวจะล้ม ลงสะพานกระต่ายดีๆ เดี๋ยวตก เฟส เฟสตามหลังมา เฟสก็ตามไม่เป็นนี่ เฟสน่ะ
ตามหลังเพื่อนลูก เข้าแถวมา กระโดด กระโดด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตูม เออ กระโดด เฟรมมากระโดด เฟรมมากระโดด กระโดด ฮึบ เออ เอาไปเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
เออ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
ระวังลูก ระวังล้ม
เออ ระวัง
กระโดด ใจเย็น ใจเย็น
จะลื่นแล้วหัวจะฟาด
เดินมา เดิน
ไม่ได้ ตรงนั้นขวางทางขึ้น
ใจเย็นเฟสอะ
ยังไม่เอา ถอยออก ถอยออกให้คนเดิน
น้องมีไอเดียตลอดเลยนะน้องนะ
ถอยออกน้องอะ น้องถอยออก ให้เพื่อนเดิน เพื่อนเดิน
กระโดด กระโดด ตูม เออ เออ กระโดด กระโดด เออ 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 เออ
สูงแล้ว ถอยไป อันนี้ขึ้นสูงนะ ต้องระวังนะ ขึ้นค่ะ ไปต่อแถว โอเค
อ้าว ยากกว่าเดิมนะ ยากกว่าเดิมนะ เอา ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อน ไปต่อหลัง ขึ้น
อึบ
ต่อเท้า
เออ เออ เออ
งั้นเดี๋ยวให้เพื่อนไปต่อหลัง ไปต่อหลังมา ให้เพื่อนเดิน
แคมไม่ยอม แคมจะเอามันนอนลงหมด
ต่อเท้า
ทำอะไรให้ยากอ่ะ แคมบอก ฮึบ ฮึบ ลงมา เย้
เออ อ้วก ขึ้นมา ไป เออ เออ เออ
เย้
เท้า เท้า อึ๊บ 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 เออ ขึ้น ขึ้น เอามาขึ้นมา อ่ะ ดี ต่อเท้า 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 อึ้ม อึ้ม โอเค อ่ะ ขึ้น เออ เดี๋ยวรอ รอ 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 อ่ะ ให้เฟรมขึ้นมา อ่ะ ขึ้น เดิน เดิน เอา เดินอย่างนั้นเลยเหรอ เอา ต่อเท้า
เทคนิคใหม่ของเธอ
เฟสเอาอีกแล้ว
เดินไปตามเขาอ่ะ เดินสลับเท้ามาลูก สลับมา ฮึบ เออ เฟรมทำเหมือนเนี่ย แคมป์อ่ะ ทำเหมือนแคมป์อ่ะ เดินสลับเท้า
เดินสลับเท้า รอ รอ โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น ไม่ต้องไปกอดเพื่อนขึ้น ไม่ต้องอุ้มเพื่อนขึ้น เอา
สะพานมันโค้งอะเนี่ย สะพานมันไม่ตรงนะลูก
เดี๋ยว รอก่อน
ฮึบ
หยุดก่อน แคมหยุดก่อน
ครับ ครับ ครับ
ไป วางมือ ปล่อยมือ ปล่อยมือ โอเค รอ รอ ศิลา ต่อหลังเธออะ
ไปข้างหลังลูก
เออ
เสร็จแล้วไปต่อหลังเพื่อนเลย
ดีๆ ดีๆ เฟรม อย่าดัน อย่าเพิ่งดัน เฟรมนี่ไม่เป็นเลย
เฟรมต้องสลับเท้าลูก สลับเท้าเนี่ย เหมือนเพื่อนอ่ะ สลับเท้า
วางมือ
เนี่ยดูแคมป์อ่ะ เดินสลับเท้าแบบนั้น
เออ น่ะ เดี๋ยวก็เอากระโหลกคือมึง ไป อย่าแซง อย่าแซง เดี๋ยวลูกออก ไป เฟรมหลบ
เฟรมหลบลูก
เออ เออ โอ้
เยี่ยมมาก ไม่ใช่เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากลูก
พอแล้วนะ
พอแล้ว พอแล้ว
ดีๆ ไปเลย สลับเท้า
อย่าแย่งกันสิลูก
Stop พอแล้ว เก่งมาก เดินได้แล้ว คล่องแคล่วแล้ว เป็นยังไงคะ ถ้าเดินเอามาพร้อมกันไปอย่างนี้ อย่างนี้ได้ไหม ถ้าสูงๆ มันไม่ได้ มันแคบ ต้องเดินต่อเท้านะคะ เด็กๆ ต้องเดินต่อเท้าเป็น เอาหาแล้ว เยี่ยมมาก
ตบมือ เก่งจังเลย อ่ะ ตบทีเดียวนะเหรอ ตบทีเดียวเลยเหรอ โอ้